สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อโคลี่อายุ 37 ปี ฉันอาศัยอยู่ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบนอกเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัส ฉันแต่งงานกับสามีชื่อเมสันมา 15 ปีเราสร้างชีวิตด้วยกันที่เต็มไปด้วยความสบายเป็นระเบียบมีกิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ และค่ำคืนที่สงบเงียบเราเลี้ยงดูลูกสาวคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายไปเรียนมหาวิทยาลัย และตอนนี้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2ทศวรรษที่บ้านรู้สึกเงียบ เงียบเกินไปความเงียบแบบที่ปลุกปั่นบางอย่างในตัวคุณสิ่งเก่าๆ สิ่งที่ซ่อนอยู่สิ่งที่คุณไม่อยากจะเอ่ยชื่อเมสันเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ที่ฉลาดมีเหตุผล และสุขุมเขาเป็นคนที่สงบและวางแผนทุกอย่างเสมอส่วนฉันเป็นคนอ่อนไหวช่างฝันและเป็นผู้ดูแลฉันเคยเป็นครูประถมอยู่พักหนึ่งแต่ก็ลาออกมาเพื่อดูแลครอบครัวเมื่อลูกสาวของเราย้ายออกไปฉันก็กลายเป็นแม่บ้านเต็มตัวและนั่นคือตอนที่ความว่างเปล่าเริ่มคืบคลานเข้ามาความเงียบได้เปิดพื้นที่ให้กับบางสิ่งที่ฉันเคยกดทับไว้หลายปีไม่ใช่ความเหงาเสียทีเดียวแต่เป็นความหิวโหยความต้องการที่ฉันอธิบายไม่ได้ความปรารถนาไม่ใช่แค่ความปรารถนาที่ทำให้คุณอยากมีใครสักคน แต่เป็นความปรารถนาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าขาดบางสิ่งมานานจนลืมไปแล้วว่ามันเคยมีอยู่ เมสันเริ่มพูดถึงจินตนาการในเวลากลางคืนตอนแรก ก็เป็นแค่เรื่องเล่นๆตลกๆตอนนอนพูดคุยเรื่องการลองอะไรใหม่ๆ เรื่องการชวนคนอื่นเข้ามาในห้องนอนของเราเขาพูดถึงเรื่อง threesomes การเล่นบทบาทสมมติหรือแม้แต่การเป็น cuckold ฉันก็หัวเราะและคิดว่าเขาแค่หยอกเล่นเป็นวิธีที่จะทำให้ชีวิตคู่ไม่น่าเบื่อฉันไม่คิดว่าเขาจะจริงจังแต่แล้วเรื่องราวก็เริ่มจริงจังขึ้นเมื่อเขาเริ่มเอ่ยชื่อใครบางคนเฮนรี่เขาเจอเฮนรี่ที่ยิมเขาบอกว่าเฮนรี่ไม่เหมือนผู้ชายคนไหนที่เขาเคยเจอมาก่อนบอกว่าเขาเป็นคนมั่นใจมีเสน่ห์น่าดึงดูดการได้เห็นเฮนรี่ปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงทำให้เมสันตั้งคำถามกับทุกสิ่งเกี่ยวกับชีวิตเซ็กของเราเขาเล่าให้ฉันฟังอย่างละเอียดว่าเฮนรี่จะทำอะไรกับฉันบ้างไม่ได้เล่าด้วยน้ำเสียงที่โหดร้ายแต่เกือบจะด้วยความเคารพเหมือนเมสันเชื่อว่าฉันสมควรที่จะรู้สึกได้มากกว่านี้สมควรที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาฉันถามเขาคืนหนึ่งว่านี่เป็นเรื่องที่เขารู้สึกไม่ดีพอหรือเปล่าเขามองฉันด้วยความเจ็บปวดไม่ใช่เขาตอบมันเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับการปลดปล่อยคุณให้คุณได้รู้สึกถึงบางสิ่งที่คุณไม่มีวันลืมฉันคิดว่ามันก็แค่คำพูดจนกระทั่งคืนหนึ่งเราไปกินข้าวเย็นกันมันเป็นค่ำคืนปกติปกติไวน์อาหารเรียกน้ำย่อยที่แบ่งกันหัวเราะกันแล้วตอนของหวานเขาก็โน้มตัวข้ามโต๊ะมาแล้วพูดว่าเฮนรี่อยู่บนห้องสวีทในโรงแรมเขากำลังรออยู่ท้องฉันหวิวฉันจ้องมองเขารอฟังมุกตลกแต่ไม่มีเขาก็บอกว่าเขาได้คุยกับเฮนรี่เรียบร้อยแล้วพวกเขาตกลงกันแล้วเฮนรี่อยากเจอฉันและเมสันอยากจะดูฉันตัวสั่นตอนที่เราออกจากร้านอาหารแต่ฉันก็เดินตามเขาไปอยู่ดีการนั่งลิฟต์รู้สึกเหมือนชั่วนิรันดร์ฉันไม่กล้าส่องกระจกเพราะฉันจำไม่ได้ว่าฉันเป็นใครลิปสติกของฉันยังสวยผมยังม้วนเป็นลอนที่สมบูรณ์แบบแต่ข้างในฉันกำลังสลายสงครามเกิดขึ้นในอกระหว่างความกลัวกับอีกบางสิ่งบางสิ่งที่มืดมิดกว่านั้นบางสิ่งที่เร้าใจประตูโรงแรมเปิดออกก่อนที่เมสันจะทันได้เคาะด้วยซ้ำและเขาก็อยู่ที่นั่นเฮนรี่ร่างสูงใหญ่เปลือยท่อนบนเต็มไปด้วยรอยสักและสวมกางเกงจ็อกเกอร์สีดำที่รัดเรือนร่างของเขาเขามองตรงมาที่ตาฉันและยิ้มรอยยิ้มที่มั่นใจช้าๆที่ทำให้เข่าฉันสั่นเขาไม่พูดอะไรเลยแค่ก้าวหลีกทางแล้วให้ฉันเข้าไปในห้องห้องนั้นมีกลิ่นเหงื่อและโคโลนมีขวดแชมเปญแช่ในถังน้ำแข็งมีเตียงหนึ่งเตียงและเก้าอี้หนังอยู่ในมุมห้องเมสันนั่งลงอย่างเงียบๆดวงตาของเขาสว่างไสวเฮนรี่เดินมาหาฉันวางมืออุ่นๆที่หนักหน่วงบนเอวฉัน แล้วโน้มตัวเข้ามาถ้าเธออยากให้ฉันหยุดแค่พูดคำนั้นออกมาเขากระซิบไม่อย่างนั้น คืนนี้เธอเป็นของฉัน ฉันไม่พูดอะไรเลย ฉันไม่จำเป็นต้องพูด เขาจูบฉันอย่างหนักหน่วงเต็มไปด้วยความหิวโหยฉีกชุดเดรสของฉันออก
ฉันอาศัยอยู่ในย่านชานเมือง
ฉันไม่มีน้ำหนัก
นอกเมือง
ฉันลงบนเตียงมือของฉันแต่งงานกับสามีชื่อเมสันมา15ปีเราสร้างชีวิตด้วยกันที่เต็มไปด้วยความ
ฉันไม่ได้เป็นผู้ควบคุมและฉันก็ไม่ต้องการที่จะเป็นเมื่อเขาปลดกางเกง
จ็อกเกอร์ลงลมหายใจฉันสะดุดฉันย้ายไปเรียน
เขาไม่เหมือนกับอะไร
และตอนนี้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2ทศวรรษที่บ้านรู้สึกเงียบ ฉันอยากเกินไปความเงียบและฉันก็อยากจะอยู่ที่นี่มากกว่าสิ่งใดในโลกนี้เขาแต่ต้องฉันเหมือนไม่เคยมีใครทำได้เขาชื่อเมสันเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ที่
ร่างกายของฉันได้เหมือนเป็นภาษา
และสุขุมเขาเป็นคนที่สงบและวางแผนทุกอย่างได้รับการตอบสนองและในระหว่างนั้นและเป็นผู้ดูแลฉันก็เคยเป็นครูประถมอยู่พักหนึ่งแต่ก็ลาออกมาเพื่อดูแลครอบครัวเมื่อลูกสาวของเราย้ายอ้อมแขนของกลายเป็นแม่บ้านเต็มตัวและฉันไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนชั่วโมงละลายหายไปร่างกายฉันเจ็บปวดในแบบที่ไม่เคยรู้จักฉันเคยกรีดร้องไว้หลายปีและนับไม่ได้ว่าเขากระตุ้นให้ฉันถึงจุดสุดยอดหิวโหยความต้องการที่ฉันอธิบายไม่ได้
และ
ความปรารถนาไม่ใช่แค่ความปรารถนาที่ทำให้คุณอยากร่างกายฉันไม่ได้เป็นของฉันอีกแต่เป็นความปรารถนาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าขาดบางสิ่งมานานจนลืมไปแล้วว่ามันเคยมีฉันขอบคุณ
เมสันเริ่มพูดถึงจินตนาการในเวลาฉันจะไม่มีวันแรกเดิมอีก
ก็เป็นแค่เรื่องเล่นๆตลก
เช้าวันรุ่งขึ้นฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวด
เรื่องการชวนคนอื่นเข้ามาในห้องนอนของเรา
ฉันแหกจากการครางต้นขาของ
การเล่นบทบาทสมมติหรือแม้แต่การเป็นสันกอดฉันเหมือนไม่มีอะไร
คิดว่าเขาแค่หยอกเล่นเป็นไปแล้วเขาจูบไหล่ฉันแล้ว
ไม่น่าเบื่อฉันไม่คิดว่าเขาจะจริงจังแต่แล้วเรื่องราวก็เริ่มจริงจัง
แต่มันไม่ใช่การแสดงฉันไม่ได้แสร้งทำฉันถูกครอบครอง
เขาเจอเฮนรี่ที่ยิมเขาบอกว่าบางสิ่งไม่เหมือนผู้ชายคนไหนที่เขาเคยเจอมาก่อนมากว่าเขาเป็นคนมั่นใจ
สัปดาห์ต่อมาเมสัน
น่าดึงดูดการได้อยากจะเจอเฮนรี่อีกไหมฉันลังเลพยายามทำเป็นไม่แน่ใจแต่ความจริงคือฉันฝันถึงเรื่องนั้นมาตลอดเล่าให้ฉันฟังอย่างละเอียดว่าเฮนรี่จะทำอะไรกับฉันบ้างไม่ได้เล่าด้วยน้ำเสียงที่ง่ายมีเทียนหอมผ้าปูที่นอนนุ่มๆเหมือนเมสันเชื่อว่าฉันสมควรที่จะรู้สึกได้มากกว่านี้เมื่อเฮนรี่มาถึงเขาก็เดินเข้ามาเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน
ฉันถามเขาคืนหนึ่งว่านี่เป็นเรื่องที่เขารู้สึกไม่ดีพอหรือเปล่า
ถึงฉันมองฉันด้วยความ
เขาถามฉันไม่ตอบฉันแค่เดินไปหาเขาแล้วเกี่ยวกับเขาครั้งนี้เขาทำช้าลงตั้งใจมากขึ้นเขาค่อยๆคุณไม่มีวันลืม
ของฉัน ฉันคิดว่ามันคำพูดที่ทำให้สันหลังฉันละลายไปกินข้าวเย็นกันมันเป็นของฉันบูชาฉันด้วยปากของเขาจากนั้นก็ก้ม
ที่แบ่งกันหัวเราะกันแล้วตอนของหวาน
เลื่อนเข้ามาในตัวฉันราวกับว่าฉันรอเขามาทั้งชีวิตเมสันมองในโรงแรมแต่สายตาของเขาเปลี่ยนไปแล้วฉันจ้องมองเขารอฟังมุกตลกแต่ไม่มีเขาก็บอกว่าเขาได้คุยกับเฮนรี่เรียบร้อยแล้วพวกเขาตกลงกันแล้วเฮนรี่อยากเจอฉันและเมสันอยากจะดูเรียกชื่อเขาเมสันได้ยินทุกอย่างแต่เขาไม่เคยละก็เดินตามเขาไปอยู่ดีการนั่งลิฟต์
เมื่อทุกอย่างจบลงเฮนรี่ก็ดึงฉัน
ฉันไม่กล้าส่องกระจกผมของฉันจะไม่ได้ว่าฉันเป็นใครลิปสติกของฉันยังสวยผมยังม้วนเป็นลอนที่สมบูรณ์แบบแต่ข้างในฉันกำลังสลายเคยทำได้เขาพูดฉันระหว่างความเขารู้คำตอบบางสิ่งบางสิ่งที่มืดมิดกว่านั้นบางสิ่งที่เร้าใจ ประตูโรงแรมเปิดออกก่อนที่เมสันจะทันได้เคาะด้วยซ้ำและเขาก็อยู่ที่นั่นเฮนรี่ร่างสูงใหญ่เปลือยท่อนบนเต็มไปด้วยรอยสักและสวมกางเกงจ็อกเกอร์สีดำที่รัดเรือนร่างของเขาเขามองตรงมาที่ตาฉันและยิ้ม รอยยิ้มที่มั่นใจช้าๆที่ทำให้เข่าฉันสั่นเขาไม่พูดอะไรเลยแค่ก้าวหลีกทางแล้วให้ฉันเข้าไปในห้อง ห้องนั้นมีกลิ่นเหงื่อและโคโลนมีขวดแชมเปญแช่ในถังน้ำแข็งมีเตียงหนึ่งเตียง และเก้าอี้หนังอยู่ในมุมห้องเมสันนั่งลงอย่างเงียบๆดวงตาของเขาสว่างไสวเฮนรี่เดินมาหาฉันวางมืออุ่นๆที่หนักหน่วงบนเอวฉัน แล้วโน้มตัวเข้ามาถ้าเธออยากให้ฉันหยุดแค่พูดคำนั้นออกมาเขากระซิบไม่อย่างนั้น คืนนี้เธอเป็นของฉัน ฉันไม่พูดอะไรเลย ฉันไม่จำเป็นต้องพูด หลังจากนั้นเฮนรี่ก็เริ่มส่งข้อความหาฉันโดยตรงแค่แวะมาทักทายเขาจะพูดคิดถึงเธอนะคำพูดของเขามาในตอนดึกเมื่อฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จอยู่ในผ้าเช็ดตัวขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำหัวใจเต้นแรงนิ้วของฉันจะลูบไล้ตัวเองในขณะที่อ่านข้อความของเขากระหายในตัวเขาและวันหนึ่งเขาส่งข้อความมาว่าอยากเจอไหม โดยไม่มีเมสันฉันจ้องมองหน้าจอลมหายใจฉันสะดุดและฉันตอบกลับไปว่าใช่เราเจอกันที่โรงแรมใกล้ชานเมืองไม่มีไวน์ไม่มีเทียนมีแต่ความหิวโหยที่ดิบและบ้าคลั่งเขาดึงฉันเข้ามาทันทีที่ฉันเปิดประตู จูบฉันเหมือนฉันเป็นอากาศกดฉันติดกำแพงแล้วเอาฉันอย่างรุนแรงไม่มีอะไรต้องเกริ่นนำมีแต่ไฟที่สกปรกรวดเร็วและไม่มีวันลืมฉันกรีดร้องเรียกชื่อเขาเขากระซิบเรียกชื่อฉันเสียงดังเมื่อฉันกลับถึงบ้านเมสันกำลังนั่งดูทีวีอยู่บนโซฟาไปช้อปปิ้งสนุกไหมเขาถามฉันพยักหน้าเขายิ้ม คืนนั้นฉันไม่สามารถมองหน้าเขาได้ฉันอาบน้ำด้วยน้ำร้อนจัดจนผิวไม่พยายามขัดกลิ่นของเขาออกแต่สายเกินไปแล้วเขาอยู่ในตัวฉันลึกกว่าผิวหนังแล้วในทางอารมณ์ในทางจิตวิญญาณ เมสันสังเกตเห็นเขาสังเกตเห็นเสมอฉันอยู่ห่างเหินไม่ติดต่อกันแตะต้องตัวเองมากกว่าที่จะแตะต้องเขามองดูโทรศัพท์เหมือนวัยรุ่นคืนหนึ่งเขาพูดมันออกมาคุณกำลังตกหลุมรักเขาฉันแข็งทื่อปฏิเสธมันแต่ฉันโกหกไม่ได้ฉันกระซิบว่าฉันไม่สนใจนั่นเป็นคืนแรกที่เขาไม่จูบหน้าผากฉัน ฉันเริ่มไปเจอเฮนรี่บ่อยขึ้นฉันหยุดบอกเมสันตอนแรกฉันรู้สึกผิดแล้ว ฉันก็แค่รู้สึกมีชีวิตชีวาเฮนรี่ดึงบางสิ่งในตัวฉันที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามีอยู่เขาทำให้ฉันรู้สึกมีพลังเป็นที่ต้องการเหมือนผู้หญิงที่สามารถเผาโลก ให้ราบเป็นหน้ากลองแล้ว ยิ้มได้ในขณะที่ทำมันแล้วคืนหนึ่งเฮนรี่มองมาที่ฉันแล้วพูดว่าฉันสามารถขโมยเธอไปได้ถ้าฉันต้องการ ฉันหัวเราะแต่ลึกๆแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันอยากถูกขโมยไปไหมฉันกลับบ้านอาบน้ำร้อนแล้วนั่งเงียบๆเมสันเข้ามาจูบแก้มฉันแต่แม้ริมฝีปากของเขาสัมผัสผิวของฉัน คนที่ฉันคิดถึงก็คือเฮนรี่ เมสันคงจะรู้สึกได้ คืนหนึ่งเฮนรี่มาที่บ้านเมสันเป็นคนเชิญเขามาจัดโต๊ะเปิดเพลง และเปิดไวน์มือของฉันสั่นหลังจากอาหารเย็นเมสันเอนหลังลงบนโซฟาแล้วพูดว่าผมอยากดูอีกครั้งแต่คราวนี้ผมอยากดูว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหนเสียงของเขาดูสงบ สงบเกินไปเหมือนเขาไม่ได้พูดถึงภรรยาของเขาแต่กำลังดูการแสดงเฮนรี่ยืนขึ้นหยิบแก้วไวน์จากมือฉันแล้วพาฉันขึ้นไปบนชั้นสองคืนนั้นเป็นคืนที่บ้าคลั่งที่สุดในบรรดาคืนทั้งหมดไม่มีขอบเขตไม่มีกฎเกณฑ์เขาผลักฉันไปไกลกว่าที่ฉันคิดว่าจะรับมือได้เรียกฉันด้วยชื่อที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะตอบรับ แต่ฉันก็ตอบ ด้วยเสียงครางด้วยการยอมจำนนเมสันมองดูตลอดเวลาสีหน้าเฉยเมยจิบไวน์เมื่อทุกอย่างจบลงเฮนรี่ก็จากไปและฉันก็ทรุดลงเมสันจูบหน้าผากฉันแต่คราวนี้ไม่มีความรู้สึกขอบคุณมีแต่ความขุ่นเคือง หลายสัปดาห์ผ่านไปเมสันแทบไม่พูดอะไรเลยเราแทบไม่แตะต้องกันเลย เขาดูฉันเหมือนฉันเป็นวิญญาณแล้วคืนหนึ่งหลังจากอาหารเย็นเขาก็พูดว่าผมให้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถมองคุณโดยที่ไม่เห็นเขาได้ ฉันไม่ตอบเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จากไปไม่มีคำบอกลาไม่มีข้อโต้แย้งมีเพียงจดหมายบนโต๊ะข้างเตียงเฮนรี่ยังคงอยู่พักหนึ่ง แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อไม่มีความลับไฟก็จางหายไปเขาหยุดส่งข้อความหยุดโทรหาฉันอยู่คนเดียว ไม่มีสามีไม่มีคนรักมีแค่ความเงียบและความทรงจำ ผู้คนถามฉันว่าฉันเสียใจไหมบางครั้งฉันก็ตอบว่าไม่เพราะเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาในบางครั้งฉันก็นึกถึงเสียงของเมสัน ผมไม่สามารถมองคุณโดยที่ไม่เห็นเขาได้ แล้วฉันก็สงสัยว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ หากคุณอยู่กับเรามาจนถึงจุดนี้เราขอขอบคุณอย่างจริงใจเวลาของคุณมีความหมายกับเรามากหากเรื่องราวนี้ทำให้คุณประทับใจกดไลค์ได้เลยค่ะและอย่าลืมกดติดตามความลับแห่งเปลวไฟด้วยนะคะ